ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน เอส ซี จี มูลนิธิบัวหลวงและธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จะแถลงความสำเร็จร่วมมือร้อยใจรอดภัยแล้ง โครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมมือการสนับสนุนให้ชุมชนลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยตนเองโดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำของชุมชน จนสามารถรอดพ้นภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี โดยดร.สุวิทย์ระบุว่าภัยแล้งถือเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหลายๆหน่วยงาน เพื่อให้การแก้ไขเรื่องการบริหารจัดการน้ำเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดโดยผลสำเร็จของงานร่วมมือร้อยใจรอดภัยแล้ง นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการบูรณาการในการทำงาน ระหว่างหน่วยงานราชการกับภาคเอกชน เชื่อมโยงไปสู่ประชาชน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยใช้ชุมชนและพื้นที่เป็นศูนย์กลาง ถือเป็นการสร้างความมั่นคงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง และเห็นผลเป็นรูปธรรม ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน
สิ่งที่เราเห็นความสำเร็จนั้นนะครับแต่ละพื้นที่นั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะอย่างแท้จริงนะครับมันนำมาสู่เรื่องของความยั่งยืนและหัวใจที่สำคัญก็คือการน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับเรื่องขององค์ความรู้นะครับแล้วก็ทำให้ออกมากลายเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ประชาชนในพื้นที่เขาสามารถที่จะทำมาหากินตั้งแต่น้ำสำหรับการบริโภคแล้วก็น้ำสำหรับการเกษตรแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกลายเป็นโอกาสต่างๆมากมายนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับการผนึกกำลังครั้งนี้ซึ่งผมเชื่อว่าหลังโควิดนั้นการทำงานแบบนี้เนี่ยที่เอาเอาเอาหลายๆภาคีเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเพราะนั้นจะต้องถือว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบนะครับของการทำงานจากนี้ไปเพื่อจะไปตอบโจทย์ความยั่งยืนอย่างแท้จริง
ขณะที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกรรมการกิตติมศักดิ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเผยถึงประเทศไทยในปีนี้ต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี หน่วยงานทางภาครัฐเอกชนและประชาชนจึงได้ร่วมกันสนับสนุนให้ชุมชนลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยตนเองโดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำของชุมชนโดยเริ่มจากความเข้าใจในสภาพพื้นที่ปริมาณน้ำที่มี น้ำที่ต้องการใช้ เพื่อนำไปสู่การปรับตัวให้เข้ากับปริมาณน้ำอย่างสมดุล และต้องเข้าถึงความรู้ในการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งมีทีมงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์และสสนร่วมการค้นหาชุมชนที่มีศักยภาพ พร้อมเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำ และการใช้เทคโนโลยีมาช่วยวางแผนการพัฒนาแหล่งน้ำ ทั้งยังร่วมกับ เอส ซี จี มูลนิธิบัวหลวงและธนาคารกรุงเทพ ในการสนับสนุนและการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำ ช่วยให้ชุมชนแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืนครับ